พี่น้องที่เพิ่นบ่กินเผ็ดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชลเนาะ มี
มักไผมักมัน
มักไผมักมัน ครอบครัวนี่ส่วนมากจะกินดิบกินสุกนั่นแหละแต่ว่า
กิน
นานๆได้กินดิบที่ก็เลยเฮ็ดดิบกินนะ ให้พี่น้องเบิ่งนั่น
ถ้าเบิ่ง ถ้าเนื้องามเนื้ออันนั้นก็แต่เฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ด ถ้าเนื้อบ่งามเฮาก็กินสุกนะจ๊ะเนาะ
ช่วงเที่ยงคืนนี่สิ ไปกินข้าวข้างนอกเนาะ ก็ไปกันประมาณเป็นกลุ่มกลุ่มละ4-5คนนั่นแหละก็ไปนั่งร้านลาบริมทาง อาหารที่มักสั่งก็คือไอ้ก้อยบักนาว นะครับพอแก่ข้าว นะครับถ้าน้อยนั่นมันสิ วิ่งมันสิเฮ็ดเวียกบ่ได้ <laughs> พอแก่ข้าวซื่อๆแม่น
แม่นอยู่บ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
FC ชล คนบ้านดอย channel นะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกนะครับเด้อ มาเด้อครับมากินข้าวกับลาบเนื้อนะครับเนาะ นะครับ
ลาบเนื้อแซ่บๆจ้าพี่น้อง
นะครับสูตรของครัวบ้านชลนี่แหละนะครับเนาะ สูตรตามใจปากอยากกินแนวใดก็เฮ็ดเอาโลดนะครับเนาะ
อยากกินอะไรกันจัด
นะครับเนาะมากินน้ำพี่น้องเนาะกับผักอันนี้ก็บอกพี่น้องบอกน้องนะก็มีผักไอ้
ตักเลย
ผักนั่งเลิศหรือผักอีเลิศนะครับเนาะแล้วก็ผักข้าวทองครับพี่น้องที่
ใส่ผักข้าวทอง แซ่บๆกินกับลาบเนื้อเนาะ
พี่น้องทั้ง ฝั่งซ้ายเพิ่นมักไปกินกับลาบเนาะครับเนาะนี่คือผักข้าวทอง นะครับที่ว่าผมเกิดมาจนผมเฒ่าบัดนี้ผมก็เคยเห็นผักข้าวทองนะครับเนาะ
มีทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะผักก็ได้
แต่ว่ากินเพิ่นจะหอมอร่อย
นี่ก็ผักกระโดนน้ำ
นะครับ ผักกระโดนนะครับผักกระโดน
เดี๋ยวนี้ก็ใบหูเสือนะจ๊ะเนาะ
ใบหูเสือนะครับมาพี่น้องก็มี
หลายอย่างอยู่จ้ะผักอันนี้
ผัก
ผักสีด้วยจ้ะพี่น้องเด้อผักสี กินกับปนกับลาบแซ่บจ้ะ
บ่จักคือกัน แม่บ้านมันกินกับข้าวเหนียวผมกินกับข้าวเจ้าพี่น้องนะครับข้าวเจ้าหรือข้าวสวย
บ่ได้พิษกันเด้อจ้ะเด้อ
<laughs> มาพี่น้อง ลงมือเลย
มามาแซ่บๆนำกันจ้า
พี่น้อง บักพริกหน่วยหนึ่ง
อันนี้มาแข่งขมเนาะอันนี้มาเกลือขม
นะพี่น้องเลย
แซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อ
พี่น้องเลยยังกินเนาะ
เฮ็ดเองเนาะ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กัดบักพริกว่าหันขึ้นจมูกเลยขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ขึ้นจมูกสิจางบ่จาง
ขออภัยนำผู้บ่กินดิบเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนแม่บ้านกินได้ทุกอย่าง มักเฮ็ดกับข้าวเอง ผักขาวทอง ม่อนผักอะไร
เมื่อจำนั่นแหละครับทานนั่งเลยนี่ หอม หอมก็แซ่บ
มะเขือเปราะ
อ่อมก็แซ่บกินกับลาบก็แซ่บ มันคือผักข้าวท้องให้น้อง หอม ขนาดว่าท่านเข้าปากเลยกินมันก็หอมแล้ว
คนผักใบกินได้ทุกอย่าง <laughs> ผักอะไรอย่าง จะสิกินอันใดเป็นอันใด
เผ็ดได้อพี่น้องบ้านนี่
ที่ก็เก็บจากต้นเอง
แซ่บหลาย บ่เว้าหลายยายห่างกินนี่นะพี่น้อง บ่จาก
กินอย่างเดียว
บ่แม่น หิวข้าวแห้ง คนน้อยไปใส่เด้อ มากินข้าวเด้อลูกเด้อ น้องเนียงกินข้าวเด้อลูก
แข่งขม กินนะ แข่งขมนะ กินให้พี่น้องมึงไหม
อร่อย บ่เคยกิน
แซ่บนะ
มาแข่งขมมันแล้วพี่น้อง ผมไม่ดีนะผมเคยกินเดือนนึงผม
ขมใส่หวาน
มันติดคอเลยนะ บ่กล้า
มีประโยชน์ <laughs> รอคนกิน ใบหูเสือ ในบ้านมันมักกินผักเนาะจ้ะ มักม่วนผักหลายๆเนาะจ้ะเนาะคะ
ผักเมกพี่น้อง ผักเมก
อะไรลูก
กินกับลาบแซ่บ
เนี่ย
มากินข้าวมา เอาปั่นก่อนให้ลุงนะ
คุณมาไปกดก่อน
เจ้านะลุกมา
กดกล้ามของมาให้เขาก่อน
มันคงจะไปได้บอกพี่น้อง คงจะไปเล่าความหลังมันแซ่บหลาย มันสิเกิดกิน
แซ่บหลาย
<laughs> มันสิเกิดกินนะครับนะ
ไม่กินแบบนี้น่าโดนเนาะ เอาจ้ะ
พี่น้อง เด้อ บ่มีน้ำเหี้ยหรอก เจ็ดแขนแห้งเลยพี่น้อง ครับแต่ว่าท่าน มันก้อยบางนาวเนี่ยแต่มันใส่เผ็ดแข็งๆเนี่ยนี่เนาะ ใส่บางบีบบางนาวลงไปจังหน่อยโอ้ แซ่บอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าผมมัก ก้อยบักนาวเขาเอิ้นก้อยบักนาว พี่น้องที่เพิ่นบ่กินเผ็ดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เพราะว่ามันเป็น วิถีชีวิตของชลเนาะ มี
มักไผมักมัน
มักไผมักมัน ครอบครัวนี่ ส่วนมากจะกินดิบกินสุกนั่นแหละแต่ว่า
กิน
นานๆได้กินดิบที่ก็เลยเฮ็ดดิบกินนะ ให้พี่น้องเบิ่งนำ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเนื้องามเนื้ออันนั้นเฮ็ดแต่เฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ด ถ้าเนื้อบ่งามเฮาก็กินสุกนะจ๊ะเนาะ
ในงานไปพ่อไปขอ
อืม
สงสัยจะสอ
อืม
พักยังจับอะ
ผักสี
เขาเสีย
แม่น
ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นเอาซื้อมากิน กับมักใหญ่
บ้านพี่น้องเพิ่นเอิ้นผักหยังวะบ่ฮู้ เป็นคือกันบ่บุ
ว่าสิเว้า มีเรื่องเว้าแล้วพี่น้องเรื่องนี้แหละเรื่องก้อยเนี่ย ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ ช่วงเข้ากลางคืนน่ะ จะพักเที่ยงกันบ่ ช่วงเที่ยงเที่ยงคืนนี่สิ ไปกินข้าวข้างนอกเนาะ ก็ไปกันประมาณนี้เป็นกลุ่มกลุ่มละ 4-5 คนนั่นแหละก็ไปนั่งร้านลาบริมทาง อาหารที่มักสั่งก็คือไอ้ก้อยบักนาว นะครับ ก้อยบักนาวเนี่ยจานเดียวบ่พอ เพิ่นก็ขายบ่แพงนะไอ้50 บาทเนาะ เฮ็ดแซ่บๆร้านนี้ โต๊ะมันสิมีอยู่ประมาณ6โต๊ะมีอยู่6โต๊ะบ่เคยว่างจักเทื่อ นะครับ สั่งก็ <coughs> ก็สิมี ส่วนมากไอ้ คนมาสั่งมันก็สิมีบั้งน้อยบั้งหนึ่ง บ่แม่นบั้งไอ้ เป็นขวดไอ้นั่นนะเป็นขวดน้ำลอยนะครับเนาะ พอแก่ข้าว นะครับถ้าน้อยนั่นมันสิ วิ่งมันสิเฮ็ดเวียกบ่ได้ <laughs> พอแก่ข้าวซื่อๆ
แม่นอยู่บ่
แม่น
<laughs>
มันสิขายช่วงคืนจนฮอด ตี 5 6 โมงเช้าแล้วแต่ทางของมาเร็วมันก็เลิกเร็ว เลิกขายเร็ว เก็บร้านเร็ว โอ้เผ็ดเผ็ด นะครับ ขายดีแฮงกินซุมื้อแต่มื้อใดบ่ได้ออกไปซื้อกินเองก็ ก็จะมีไอ้ หยังก็มีคิวออกไปซื้อกับข้าวนะให้คนที่บ่ออกไปซื้อไอ้ไปกินข้างนอก นี่กินก็จะมีเว้น ประจำวันมีคนออกไปซื้อบางเทื่อก็ เอามอไซค์ไปเอามาบ่หมดบางเทื่อ40 50กล่องเอามาบ่หมดข้าวกล่อง ข้าวกล่องข้าวถุงเดี๋ยวเอารถปิกอัพไปรับเอา <laughs> รถปิกอัพโรงงานไปรับเอา แต่ว่าชีวิตตอนอยู่กรุงเทพอะ อยู่กรุงเทพโดนก็จริงนะครับแต่ว่า บ่ฮู้ไอ้เส้นทางในกรุงเทพนะครับเพราะบ่ค่อยได้ไปไส เผ็ดเผ็ด
คนน่ะน้องนะ
แม่บ้านเพิ่นใส่ไอ้พริกป่นหลาย
พริกป่นก็เผ็ดอยู่แล้วยังมาครบอันพริกหน่วยเนาะ
เพิ่นใส่พริกป่นหลายก็เลยเผ็ด
มัก
นี่ มันผมอยากเฮ็ดแข่งนี่แข่งแนวนี้แต่โดนแม่บ้านเราบ่เฮ็ดเทื่อ เฮ็ดยามใดก็ต้องเลงเดือดต้องเลง <laughs>
ทุกคน ก็
ยอดครับ
ก็กินมือ
<coughs> คนเฮ็ดนาบ่เป็นแม่นบ่
ก็เน้นแต่ว่าคนขยันนะเขาติดมือ
แม่นบ่คนขยันบ่
แม่น เขาติดมือน่ะเพิ่นสิว่าคนขยัน
ก็แสดงว่าข้อยขยันดีล่ะเขาติดมือข้อย
แต่เขาเอง
ผักชีก็แซ่บพี่น้อง
ฝนก็เริ่ม ฝนก็เริ่มลงแล้วพี่น้องก็สิได้ไปหาอยากหากินแล้วเนาะ อาจจะ
เราก็จะไปหาอัน หน่อไม้ไผ่ไหมอีก ก็จะไปหาอีกเนาะ หน่อไม้ไผ่ไหม
พี่น้อง ข้าวคำใหญ่ๆ
ผักใส่หลาย
เชื่อปอบ่
ๆ ใบหูเสือ
แต่แม่นี่ตาเขาหลาย
กินน้ำใบหูเสือ
<laughs> จนอยากว่าเพิ่นบ่อิ่ม บ่ตักก็เต็มจานเลย
หักตัวเขาตัดให้ละลายเนาะ
โอ้นอนบ่ได้ที่ มันขึ้นเพื่อข้อยสินอนก็ตี 2เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันนอนบ่ได้กินข้าวอิ่มหลายพี่น้อง
อืมเผ็ดมังหรอก
กินไปกินมาเขาสิมาจนได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปออกบ่ได้ออกแบ่งไว้เลยครับกินหมดอีหลีเด้อครับ แซ่บหลาย <laughs> โอ้ย แซ่บแซ่บคักแซ่บแน่ อยากให้พี่น้องมากินนำเด้อพี่น้องเอ้ย มาชิมฝีมือ
ดูอ่ะ
ครัวบ้านชลมันเด้อ กับข้าวบ้านๆ กับข้าวบ้านนอกบ้านนอกครับ บ่รู้หลาแรกอะ พออยู่ได้นะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินกันไปพี่น้อง
อืม
มีหยังก็กิน ชาตินี้ก็100เดียวคนละมีบ้านเราไปซื้อมา100คนละ มีหน่อยกินหน่อย
เยอะเยอะเยอะ จ๋า
อิ่มแล้วได้บัดนี้ จะอิ่มหรือยัง
นั่นน่ะ
<coughs> บัดนี้ก็สิขอลา พี่ลาน้อง FC ทั่วโลกนะครับเนาะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับเนาะเมืองแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ชล คนบ้านดอยนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ชลกับครอบครัวได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเนาะฝาก เด้อครับเด้อช่องหน่อยๆช่องนี้นะครับเด้อ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า